สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่เพจน้ำฝนคนดอยนะคะ วันนี้น้องฝนก็พามาเที่ยวแม่สาย1วันนะคะเนาะตอนนี้เราก็อยู่ที่ตลาดสายลมจอยนะคะ ตลาดสายลมจอยตรงนี้ อยู่ในช่วงที่กำลังขนดีออกมากันนะคะ ล่าสุดเลยค่ะ เรามาสดๆเลยเนาะหลังจากที่โดนน้ำท่วมนะคะ ก็จะเจอกับดินโคลนอะไรต่างๆเนาะตอนนี้เขาก็กำลังจะออกโคลนกันอยู่นะคะ ก็จะมีหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะช่วยกันเนาะโอ้โหเยอะเลยนะคะเมื่อก่อนน้ำท่วมหนักมาก ตอนนี้อยู่ในช่วงที่อันนี้อยู่นะไม่รู้ว่าเราจะกลับมาเปิดปกติอีกตอนไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างบนกันค่ะข้างบนเนี่ยก็ยังเปิดปกตินะคะ เราสามารถ ไปเดินชมได้แต่ข้างล่างเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะเขาปิดไปหมดแล้วค่ะ ช่วงนี้บรรยากาศดีนะคะเนาะเราเดินขึ้นมาแล้วก็ คึกคักค่ะรอบนี้มาแบบ เจอหลายอย่างเลยนะดูแต่ละคน
เจอหลายอย่างแล้วเจอรักแท้ไหมครับ
รักแท้ไม่เจอค่ะ ก็จะเจอแต่สิ่งของอะไรต่างๆแค่นั้นเองนะคะเนาะ
อ๋อโอเคค่ะ
โคมไฟอะไรต่างๆ จะดูไหมหายใจไม่ออกอ่ะไฟ
ไม่ดูค่ะ
จะเอาไปด้วยหรือเปล่าไฟ
ใช่พี่ฝืนสายแล้วไม่ใช่เหรอ
ใส่ละฟาน เดี๋ยวพวกเราก็จะเดินซื้อของกันนะคะ ก็มากัน4คนค่ะ ก็เป็นพี่น้องกันหมดเลยนะคะเนาะสี่สาวจ้าทุกคน เป็นยังไงคะสาวๆได้อะไรบ้าง
ยังไม่ได้อะไรเลยค่ะตอนนี้
ยังไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
ตอนนี้ได้แค่เกาลัดอย่างเดียวนะคะสละเอาไปฝากคุณแม่
เดินดูก่อน เก้าละสาม
เดี๋ยวไปดูเสื้อผ้ากันหน่อยนิดนึงคือค่ะนะคะช่วงนี้ก็จะมีของลดราคาเยอะอยู่นะคะเนาะไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเอ่ยแล้วก็ของกินจะไม่ค่อยเยอะนะคะ น้อยนิดนึง ส่วนใหญ่กระเป๋าแล้วก็เสื้อผ้าแฟชั่นอย่างเนี้ยจะลดราคาค่อนข้างเยอะเลยค่ะ
ไม่ต้องเอาแบบนี้เธอ
สำหรับสาวๆเนี่ยไม่พลาดนะคะเนาะก็จะไว้ดูเสื้อผ้ากันไปสักนิดนะคะ นี่เลยเสื้อสวยๆนะคะ100 200นะคะ สวยงามเลยจ้าแต่ละร้านนะคะ กินข้าวปุ๊กก่อนนะคะหอมมากเมื่อกี้เราเดินเที่ยวอยู่สักแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นข้าวปุ้งงานนะคะ เอา2ชิ้นค่ะ
ได้ค่ะ
หอมมาก
ขอบคุณค่ะ
ไหนๆก็ไหนๆมาแล้วนะคะ เราก็จะเดินเที่ยวให้ทั่วนะคะเนาะอันนี้จะเป็นโซน ข้างหน้านี่เนินนะคะเนาะก็จะมีของขายเยอะอยู่นะ ก็จะเป็นเสื้อผ้าเท่านั้นเลยนะคะ อันนี้ทะลุออกไปข้างนอกนู่นได้เลยนะคะ เขาจะดูเสื้อผ้ากัน มา เดี๋ยวไว้ซื้อมะม่วงก่อนอยากกินอะไรเปรี้ยวๆอันนี้ถุงเท่าไหร่คะพี่20 บาท3 ถุง50ได้ไหม ได้เอาเดี๋ยวใส่ด้วยกันนะ เอาอันนี้
โอ้โหยำไปอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่จะยาง3 ถุง เดี๋ยวเราจะยามกินไง นี่ค่ะ
สามถุงสามถุงก็เต็มแล้ว
เต็มแล้ว
พอละ
เดี๋ยวใส่ที่ใส่ไปตรงนี้นะ
มา